Here in Thailand, the land of the free.
เที่ยวเมืองไทย อเมซิ่ง ยิ่งกว่าเดิม ในการลงพื้นที่สำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ในพื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดพังงา เมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา รายการกฤษณะทัวร์ยกล้อ ก็ได้ไปสำรวจความพร้อมทางด้านอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลของโรงแรม รีสอร์ทที่พักในย่านท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดพังงา ณ บ้านเขาหลัก บีช รีสอร์ทอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา รีสอร์ทแห่งนี้จะมี friendly design รองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลขนาดไหน ต้องไปสำรวจกันเลยครับ
Rise to the sky.
รีสอร์ทสวัสดีครับคุณ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แซมครับ มาสำรวจตรวจอารยสถาปัตย์วันนี้มีอะไรรู้สึกกดดันไหมครับพี่แซมครับ
เอ่อมีมีบ้างครับมีบ้างครับ
ผ่านไหมครับ
ชื่นชมคืออย่างนี้ที่นี่เนี่ยเขาสร้างมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีกฎหมายกำหนดมาตรฐานเกี่ยวกับเรื่องวิธีการจัดสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการตามกฎหมายควบคุมอาคารก็บอกว่าอยากจะทำให้มันทำให้ดีทีเดียวซะเลยเพราะนั้นมาตั้งแต่ทางลงทางลาดการจัดการห้องน้ำต่างๆให้มันออกแบบมาสามารถทำให้มนุษย์ล้อแล้วก็ผู้พิการประเภทต่างๆนี่สามารถเข้าถึงได้
เรารับนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักเลยคือสแกน character ของการเที่ยวก็เที่ยวเป็นครอบครัว มาตั้งแต่เด็กเล็กพ่อแม่แล้วปู่ย่าที่เริ่มมีเรื่องของ walker บางรายเป็น wheelchair ถ้าเป็นลูกค้าที่มี wheelchair เนี่ยเราต้องยกลูกค้าขึ้นร้านอาหาร ยกลูกค้าขึ้นบังกะโล ซึ่งสร้างความเหนื่อยให้กับพนักงาน
ครับ
ก็เอาจุดเนี่ยมาเป็นจุดคิดเลยนะว่าทำไงให้โรงแรมเนี่ยตอบโจทย์ Family ได้จริงๆอันนี้ก็เป็น
คุณแซมครับ
pool lift มา pool
เป็นลิฟต์สำหรับยกขึ้นหย่อนหย่อนลงสำหรับผู้ที่มีข้อจำกัดในเรื่องการเคลื่อนไหว
อ๋อ อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศสระว่ายน้ำ Friendly Design นะครับ สระว่ายน้ำนี่พิเศษยังไงบ้างครับคุณแซมครับ
ผมมองว่าสระว่ายน้ำทำไงให้ผู้ใหญ่ลง ก็ถึงได้ออกแบบทางลงค่อนข้างเป็นบันไดที่ใหญ่มีราวจับ
มีราวจับพื้นพื้นมีความหนืด
นะวะ ลงน้ำก็มีความสะดวกสบายในการขึ้นลงสระถ้าเป็น wheelchair มา wheelchair ก็สามารถเข้าไปเทียบแล้วก็หมุนตัวเองขยับ
อ๋ออย่างเงี้ยง่ายละ
เราลงมาในสระได้ ครับ
อันนี้
เหมือนขึ้นเตียงละแล้วก็หย่อนขาลงนี่เลย
ก็ก็ ใช่แล้วก็ขยับ
อ่านี่อุปกรณ์อีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญอ่านี่ครับตอร์ปิโดเล่ยนะครับเนี่ย
นี
ก็คือนี้แต่เดิมเนี่ยอันนี้ไม่มีแต่ประเด็นคือพอลูกค้าผมมาเนี่ยเฮ้ยทำยังไงจะให้เขาลงชายหาดได้ตอนแรกคิดเอาลงชายหาดก็เลยเกิด
อืม อืม
beach wheelchair ขึ้นมาลูกค้าอยากลงทะเลต่ออีก
<laughs>
Thailand. Here in Thailand, the land of the
อ่าอย่างนี้ผมว่าผมก็ไปสระว่ายน้ำมาเยอะนะแต่ที่นี่เขามีตรานี้ให้ให้รู้เลยว่าเป็นผู้สูงอายุผู้พิการผู้ใช้วีลแชร์ต่างๆเนี่ยมีใช้บริการได้อ่าไม่มีขั้นไม่มีขั้น
ใช้บริการได้ เสร็จนี่ไม่มีประตูเลยลาบเรียบมาเชื่อมมานี่ห้องน้ำ
อ้าวประตูเป็นบานเลื่อน
ครับ
บานเลื่อนวงกบกว้าง
ปีที่แล้วอ่ะ
เห็นไหมครับว่าห้องน้ำผู้ผู้ใช้วีลแชร์เนี่ยห้องกว้างอยู่แล้วแต่ที่นี่เนี่ยเปิดรับบรรยากาศภายนอกอากาศไหลเข้าออกถ่ายเทสะดวกเราจับแบบที่ขึ้นลงได้เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้หมุนตัว
โอ้โห นี่ฮะ เดินปึ๊บเลย
เนี่ย
ได้เนื่องจากว่าลูกค้าเป็นชาวต่างชาติเวลานั่งแล้วถ้าเกิดยองขาเขาต้องหัวเข่าเขาสูงกว่าที่เขานั่งมันก็จะไม่ใช่นั่งราบแล้วพอนั่งยองเนี่ยเวลาจะลุกขึ้นเนี่ยใช้แรงมากกว่าอันตรายมากกว่านี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แสดงความใส่ใจเกิดนั่งนั่งไปต้องการความช่วยเหลือถ้ามือเอื้อมถึงกดข้างนอกก็จะส่งเสียงหรือถ้าล้มลงไปแล้วล้มพลาดสมมติพลาด ตัวอยู่ที่พื้นนี่ก็ยังสามารถกระตุกส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือได้ และอาจจะล้มตัวพาดอยู่ที่พื้นนี้ ถ้าหากประตูมันเป็นสวิงฟาดเข้ามาก็จะฟาดคนที่อยู่ที่พื้น ก็ยังต้องดันเขาไปเรื่อยๆจนกว่าที่ผู้ช่วยเหลือจะเข้ามาได้
แต่ถ้าเป็นผู้พิการที่มืออ่อนแรงผมมีตัวล็อกอีกซึ่งตัวนี้เขาสามารถใช้แค่ผลัก
ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่ไม่มีนิ้วเหลือแต่กำปั้นละ
easy ในการเปิด เหมือนกันเลย
ดันดันตรงนี้มันก็จะล็อกแล้วดันตรงนี้มันก็จะคลาย
Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone.
อ๋อ นี่ เฮ้ยได้ไม่ได้
ใช่ไหมฮะเพราะเวลาที่แขกต้องกรอกข้อมูล
ต้องกรอกเองเป็นรางสำหรับลิ้นชักโดยทั่วไปอยู่แล้วเนี่ยถึงบอกว่า
อืม
การตรวจสอบตรวจจุดตรวจโควิดครับจุดตรวจโควิด
ช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับ
No one shall be left behind.
นะครับเข้ามาดูภายในห้องพัก Friendly Design ที่นี่กว้างสบายมากเลยฮะ
เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะไม่เอาเฟอร์นิเจอร์อื่นๆมาวางเกะกะขวางตรงกลางเพื่อให้หมุนตัวได้เขาออกแบบมาเพื่อให้กระจกเนี่ยลงมาถึงข้างล่างทำให้คนที่นั่งอยู่นั้นแต่งตัวได้คนที่นั่งวีลแชร์เขาต้องไปเหยียบไปเสียบปลั๊กแต่อันนี้เขาจะรักษาให้มันอยู่ที่ระดับเอวยืนก็เสียบได้นั่งวีลแชร์ก็เสียบได้วีลแชร์เนี่ยจะเข้าท่าไหนของเตียงก็ได้อีกอันนึงของสำหรับห้องที่ดูแลผู้สูงอายุผู้ใช้วีลแชร์ก็คือคนที่จะมานอนเฝ้านอนเป็นเพื่อนใหญ่พอที่จะ นอนได้ฟูกหนานุ่มสบายตู้เสื้อผ้าถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นบานเปิดอย่างนี้แล้วก็จบกันเพราะว่าในสุดแล้ววีลแชร์ถอยหลบไม่ได้ถ้าเป็นคนธรรมดามาก็ย้ายราวขึ้นไปไว้ที่สูงจะแขวนชุดยาวอันนี้สำหรับวีลแชร์ก็ใช้ราวระดับต่ำเมื่อเข้ามาแล้วเคาน์เตอร์แปรงฟันจะต้องให้สอดวีลแชร์เข้าไปได้ราวจับยกตัวเข้าสู่โถชักโครกสุขภัณฑ์เข้าสู่การอาบน้ำได้โดยที่ไม่มีร่องกันเมื่อเข้ามาแล้วมีที่นั่งนั่งอาบน้ำมีราวกันเวลาจะยกตัวเองกลับเข้าไปสู่ในวีลแชร์อุปกรณ์ในการที่จะปรับอุณหภูมิน้ำสามารถทำได้โดยการเอื้อมไม่ต้องเอื้อมหลายทิศทาง
อ่า
ถังขยะในห้องน้ำเนี่ยรุ่นหลังๆเนี่ยบางทีไม่ได้นึกลองคิดดูว่าคนที่เขาไม่สามารถใช้ขาได้เนี่ยเขาจะทิ้งของเขาอย่างไรสีผนังกับพื้นตัดกันบางที่นะฮะวางโมเสกที่มันเป็นลายตาคนสูงอายุมาแล้วดูแยกไม่ออกเลยว่าตรงไหนมันเป็น step ตรงไหนไม่เป็น step คว่ำได้ง่ายๆก๊อกน้ำเหมือนกันถ้าเป็นแบบลูกบิดอันนั้นก็แปลว่าต้องมีนิ้วและนิ้วนั้นแข็งแรงแต่ถ้าเป็นกรณีนี้ต่อให้ใส่เฝือกเลยก็ได้ใส่เฝือกเนี่ย เปิดปิดได้
อาจารย์เอฮะ วันนี้เรามาสำรวจรีสอร์ท
ครับ
Friendly Design ของคุณแซมนี่
ชื่นชม
ชื่นชมเลยนะฮะ
สุดยอดเพราะทั้งหมดเนี่ยมาจากเรื่อง ความรู้และความใส่ใจถ้ามีความใส่ใจแต่ยังไม่มีความรู้อาจจะทำได้ไม่ครบไม่ถูกต้องแต่กรณีนี้มีทั้งความรู้ความใส่ใจจึงก้าวไปสู่เกินกว่ามาตรฐานที่กฎหมายกำหนดก้าวไปสู่การเป็นต้นแบบและเป็นตัวอย่างให้ที่อื่นสามารถมาเรียนรู้และเอาไปใช้ได้
ก็เรียกว่าความเท่าเทียมกันถ้าคนปกติทำอะไรได้ ผู้ใช้วีลแชร์ทำได้ด้วย
ใช่
The city of lights, you'll be delighted to visit Thailand.